ถือว่า โอ้ปลากั้ง ปลาปุก
ปลาปูเด้อ
ปลาเสริม
หมอป่าเพิ่น
ป่าไม่เคยเห็น
อือ
โอ้ลูกเจ๊
อ๋ออย่างน้อยเห็นนะ ก็ยาปลาคอมีเห็นเนาะป่าเพิ่น
สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับส้ม สบายดีย่ำดึกๆเหมือนนี้คน กำลังสิอ้อเจียไปหาการป่าทุกคน ไปการอยู่ห้วยพุ่งลูกเคยครับ ลูกชายไปก่อนแล้ว โอ้ คอยเอาเครื่องไปกำลังเอาไปก่อนเลย ไปทุกคนไปเบิ้งน้ำกันว่ามันที่มานไปทุกคน การป่า ไปก่อนเถิงเติบ ยังไม่ลำหลังครับทุกคน พาลูกพาเต้าออกมา หาการปลูกการป่ามันนี้เลยคน โอ้ ลูกเขย กับลูกชาย บ่ได้มาน้ำกันหมดปีปีนี้ฮะก็มาเธอแรก มากะมานป่าทุกคนเลย ป่าขอเผากินแล้ว โอ้โหโถยเลย เขามาหาดอกพักเขามา การแถวนี้เห็นปะ เห็นปากโตเลย โอ้ เป็นแต่แค่ไส้อยู่ เท่เลย สิมีป่าวะจ้ะ น้ำใสปั่น เหลือลง ก็ป่าแถวนี้เพื่อพอได้กินอันนี้เป็นนี่มี คนโลกเก่งๆอยู่นี่ การป่ากระเลาะขึ้นมานี่ก็บ่เห็นป่าทุกคนเลย โอ้ตะ <coughs> จนเป็นทางเก่งลิดๆคนการดุเพราะ บ่มีป่า หาเลาะหาก้านกระปูค่ายหาก็ได้กระปูค่ายตัวหนึ่งสองโต ป่าที่แห่งไก่ได้เฮกโตแล้วป่านะ ขอน้อยตัวหนึ่ง ชุดโหยหนึ่งละ อันนี้มันเป็นแต่มีป่า เงาอะไรนี้ มันมีป่า
ป่ามาต่ำตีนตุ้ยใช่
ปลาคอ พวกสั้นคน
ป่าที่โค
ปลาคอ หมานี่กับผ้านี่หลายของป่า
อ๋อนี่เลยที่
ชัดไปชัดมาแล้วนี่ เดี๋ยว โอ้ปลากั้ง ปลาปุก
ป่าปุกเด้อ
ปลาเสริม
หม้อป่าเฮ้ย
เรียกปลาไม่เคยเห็น
อือ
โอ้ลูกเจ๊
อ๋อหึงน้อยหึงอ่ะ ก็ยาปลาคอมีเห็นเนาะป่าเพิ่น
ปลาเอาไหม
จังพ่อเขาจึงมีได้มันมันเอาไหม
เนา เนาไว้เลยนะปลา
แม่เนื้อแข็งเลย
ไม่เคยเห็นคือปลากินหญ้านี่เนาะแต่โหมันใหญ่
อือ
ปลากวางคล้ายคือปลาซิว
อือ มันคือป่าทะเลนี่ โอ้ยไป
มาแล้ววะ
โอ้ยเลาะสุดห้วยก็มันปลาคอน้อยตัวนึงฮะ
อืม
ที่เป็นแต่จะมาลำห้วย
จนแข็งดอแล้วเนาะ แข็งดอก็ได้ปลาตัวหนึ่งปลาปลา
โอ้ยหาวมันก็พอ บ่โหแต่บ่อยู่นะ ยิ่งละ
อึดก็อึดอีหลีโลเนาะ ป่าไม่ท่านหึ้นโห้ยผีบ่โนป่าอยู่แต่หน้า
ยามนี้นะป่า มันมาหาซื้อเบ็ดป่าก่อนว่า
มันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
โตที่ดอ
ดอกแคทมัน ตะเปะตัวนี้
เคยเด็ดมาเป็นของส้ม
เชือถง ตอนเชือถงเชือเป่า
ในช่วงหลัง
เป่าก็มีจกเชือเป่าเขาเลยแดงเขาถง มันวะ มันก็น้อยเออ ไว้เก็บไปนี่แหละ ดึกเลย
ยางจนยุ่นตีน
เป็นตีนดอก ปูค่ายตัวนี้ตัวใหญ่แค่ จุ๊บ ผลงานได้หากได้ปูค่ายตัวหนึ่ง เราโหยจนชุด <laughs> ปกละมันอึด จุกมาขึ้นไปเชื่อไหมทำไหลลงมา แกว่งขี้ดินแชทเข้าไปให้มันก็เฮาเลย กบใหญ่เหรอ
โอ้โหไม่อ่ะ
โอ้ นี่มันมีหูแถวนั้น มันมีหู
ทำเข้าไปนะ
อืม
ตรงนี้เห็นนะ
เขาใส่คักก้อนเบื้องทางนี้ไม่เห็นก็จกมา มันสัตว์หาหูแล้วเมื่อกี้นี้
อย่างนี้อย่างนี้
ค่อยกุ้มเข้านี่แหละมึงนี่เลย
มันหูมันก็มีจัก
ปลาดุกน้อย
นี่ไหม
ไม่มีเชื่อม
เขาทำมันแล้วป่านกบเอากบ
ต่ำ คือไว้ครับ
ถือถือ ถือ เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ มาคง
เขาหู้แล้วบ้านนี้เปิดเบื้องรถเหรอ
อะไรก็ลงไปเนมอยู่ลุงก็ พอเนมเทิงเด้อ
มันจากหู้แล้วก็โทษลงมา
ยกเข้าทุกคนนะยกเข้า แล้วก็จบ เนมเนมลง
มองแล้วมองหนีวะ
อืมกุ้ม
นี่
ผมแล้วโอ้โหชนะมา
เฮ้ยกายเห็นเทิงพุ่น
ได้ได้
อ่ะเฮ้ย เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น จับมันไหม
ยาน
โอ้โหอ๋อ ครับ คือว่าง่ายได้น้อยๆ มันเป็นอาหารกระปู
อยู่นี่แล้วปลาขอมีไปใช่ไหม ใหญ่ปะ
นี่เนาะ ข้าวดีเนี่ยนี่ เดี๋ยวลงไปจอดิ ถือว่า
แม่นบ่ คือเรื่องกันนะ
จนเฮา ใหม่
มันยิงได้คือมันมีหนู
ยกมันอยู่ในน้ำคือใหญ่ เหมยแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็ นี่หกสิบสองโมงแล้วเนาะ คือตั้งเหมยเหมยแท้ เหมยแข็งร้อยขาแล้ว ป่าวะ
ปลาเพชรพอ ปลาขาวง่าย
มีว่างมันก็มีป่า เราอยู่ตามว่าง แล้ว มันไหล
หมอว่าพอจะเจอ
เด็ด นั่นน่ะ วิชาเลยลุยลงไป น้ำเลิก โอ้โห มันกลับมาพี่พี่
เพื่อนเล่นมึงเหรอ ฮะ
สมุย
เข้าใจละ
เออเห็นไหม
อ่ะ
มันถึงแล้ว น้ำติ่งแห้งมันเห็น เน่มท่านนำตี
นี่คุณเลย
ไม่พูดละ ที่พูดก็ไปเส้นป่านสุดเลย น้ำสุด
นี่นะฮะ
เลาะมานี่ก็ฮอดทางขึ้นทุกคนเลย สิพาเดี๋ยวขึ้นก็บ่ไหวแล้วเมื่อยแล้ว นี่กระปู ได้หลายเติบทุกคนนี่ นี่ก็กระปูทั้งหมดนี้นะ ปูค่าย ข้าไหมนะ นี่คือหัว เดี๋ยวไปสู้เขาก่อน กินก้อนบานทุกคนเลยมวยละ หาพักผ่อน ปูเขาก็ได้หลายเติบพอได้กินเลย ไป ปลาก็ได้ประมาณสิบโตนี่แหละทุกคนเลย มาฮอดบอนพักแล้วทุกคน สีดังพื้นดังไฟย่างกระต้นกระโตโอ้ยหนาวเลย ดึกเลย เบิ่งเอาเหมือนนี้ได้ลิ้นมันขึ้นเหมือนนี้นะ มันได้ที่โมมี่ผู้ถือผ้าถือแพร่ไปเลยเลย นอนเฝ้ากองขี้กองไฟแล้วแมลง ป่าไปเบิ่งป่าก็ไม่หลายเขา ฮอดบ่สิบโต อืม โคเว้น
เหมยกับบ้าน
ปลาฮอดสิบโตวะ
กาจะชุดห้วยได้ป่าสี่ห้าตัว
อืมมัน ตายหมดแล้วนะป่านี้ เบิ่งอยู่ ก็เลยไป ใส่ เพิ่มเกิดเว้น มันมันเฮาบ่เฮ็ดนี้ก็มื้ออื่นไปเส เอาทุกคน ตอนนี้ก็ดึกแล้วคนละบ่ายโมง พวกเฮากระดังไฟ โอ้ยเคยยังใส่ป่า นอนเฝ้าขี้กองไฟมันนี้นะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้กาบ่มีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามมารับชมมาแต่ต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้ครับ รุ่นนี้วิดีโอหน้าทุกคน